ในยุคสมัยนี้ครับอะไรก็ไม่แน่นอนครับรายได้เราเนี่ยลดลงเรื่อยๆแต่รายจ่ายเราเนี่ยยังคงที่หรือในบางครั้งเนี่ยรายจ่ายเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปยิ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าค้าขายช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเลยคนไม่ค่อยจับจ่ายใช้สอยกันใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าประสบปัญหานี้อยู่นะครับในคลิปนี้ผมจะแนะนำสินเชื่อตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้ครับจะเป็นสินเชื่อของบริษัทเงินเทอร์โบครับบริษัทเงินเทอร์โบนะครับจะเป็นบริษัทที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยได้เลยครับโดยตัวชื่อสินเชื่อนะครับที่ผมจะแนะนำในวันนี้ครับจะมีชื่อว่าสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ครับคำว่านาโนไฟแนนซ์นะครับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะครับมันเป็นสินเชื่อที่ให้วงเงินเนี่ยไม่เยอะมากแต่ว่าอนุมัติเนี่ยค่อนข้างง่ายครับแต่ในทางกลับกันนะครับสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ของบริษัทเงินเทอร์โบเนี่ยกลับให้วงเงินเนี่ยที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับวงเงินที่เขาสามารถอนุมัติได้สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 100,000 บาทเลยนะครับวงเงินเนี่ยค่อนข้างสูงเลยในตระกูลนาโนไฟแนนซ์นะครับและที่สำคัญนะครับทางเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันเลยครับก็สามารถยื่นเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับได้วงเงินเนี่ยถึง 100,000 บาทเลยนะครับแต่ว่าเราเนี่ยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันเลยครับและที่สำคัญนะครับทางเราเนี่ยสามารถเลือกผ่อนชำระนะครับได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 60 เดือนเลยนะครับทำให้ภาระในการผ่อนชำระแต่ละเดือนของเราเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับวงเงินที่เราเนี่ยได้รับมานะครับตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับช่องทางในการสมัครเนี่ยจะมีอยู่ช่องทางเดียวนะครับคือทางเราเนี่ยจะต้องเดินทางไปที่สาขาของเงินเทอร์โบครับไปหาเจ้าหน้าที่นะครับแจ้งเขาว่าเราเนี่ยอยากสมัครตัวสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับเห็นตัวสินเชื่อตัวนี้สมัครผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับให้เพ่งไว้เลยนะครับว่าเขาเนี่ยอาจจะเป็นมิจฉาชีพครับเดี๋ยวนี้เงินทองหายากครับไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเดินทางไปสมัครที่สาขาของเงินเทอร์โบโดยตรงเนี่ยดีกว่าแน่นอนครับในส่วนของสาขานะครับอาจจะสงสัยว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเราสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของธนาคารหรือว่าเงินเทอร์โบได้นะครับแล้วก็ตรวจสอบเลยว่าเขาเนี่ยมีสาขาตรงไหนบ้างและตรงไหนเนี่ยอยู่ใกล้บ้านเรามากที่สุดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นข้อดีเลยนะครับของตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับและถ้าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่เป็นกังวลว่าแบบเนี่ยเราอายุเยอะแล้วเนี่ยจะสามารถสมัครได้หรือเปล่าตัวนี้นะครับช่วงอายุที่สามารถสมัครได้เนี่ยจะได้ตั้งแต่ 20 จนถึง 70 ปีครับใช่ครับ 70 ปีครับอายุเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับค่อนข้างดีเลยเปิดโอกาสให้คนเนี่ยหลังวัยเกษียณเนี่ยสามารถขอสินเชื่อได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นจุดดีเลยนะครับของตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับ ครับถ้าเพื่อนคนไหนนะครับได้ลองสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้แล้วนะครับได้หรือไม่ได้ยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์พูดคุยข้างล่างนี้นะครับ ครับและนอกจากคลิปนี้แล้วนะครับทั้งผมเนี่ยได้มีการแชร์เทคนิคเกี่ยวกับการเงินหรือว่าสินเชื่อที่น่าสนใจเนี่ยเอาไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนคนไหนนะครับสนใจสามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยนะครับโดยตัวคลิปวิดีโอเนี่ยจะปรากฏอยู่ที่หน้าจอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยนะครับ